มีเรื่องของ
เอาละคราวนี้มันมีการประเมินอีกอันหนึ่ง
ค่ะ
นะเราก็ฟังไว้นะผมก็ไม่รู้ที่มาของข้อมูลจะเป็นยังไงเนี่ย
ค่ะ
อันนี้เป็นการประเมินจากศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจของมหาวิทยาลัยหอการค้า
ค่ะ
บอกว่า ผลกระทบจากโควิด -19 ครั้งที่2หรือระลอกใหม่เนี่ย เขาประเมินว่าน่าจะกระทบวันละประมาณ 1,500 ล้านถึง 2,000 ล้าน
อืม
หรือ ประมาณเดือนละ 45,000 ล้าน
ค่ะ
ถึง 60,000 ล้านบาท นะคราวนี้ ก็ต้องไปดูเฉพาะจังหวัดสมุทรสาครเขาก็คำนวณกันนะว่ามันมีเม็ดเงินหมุนเวียนเนี่ยวันละประมาณ วันละ1,000 ล้านนะเกี่ยวข้องกับตรงนู้นตรงนี้แหละนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ก็จะต้องดูว่ามันจะ ต่อเนื่องยาวนานไหม
ค่ะ
ถ้าสถานการณ์มันเสร็จสิ้นภายใน 14 วันเดือนหนึ่งเนี่ยมันก็เรียกว่าพอที่จะจำกัด วงของกิจกรรมในระบบเศรษฐกิจที่มันลดลงแล้วกระทบกับมูลค่าโดยรวมได้
เขาต้องดูว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อภายนอกจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยมันมากน้อยขนาดไหน
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเกิดว่าหลักประมาณ10คน10รายในต่อวันเนี่ยก็ยังพอที่จะประคับประคองไปได้แต่ถ้ามากกว่านั้นเนี่ยอันนี้สถานการณ์ต้องประเมินไปอีกแบบหนึ่ง
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องขณะนี้ผมคิดว่าสิ่งที่รัฐบาลอย่างที่พูดย้ำไปในตอนแรกอะว่าข้อมูลทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากวันนี้อีก
ค่ะ
2-3 วันข้างหน้าเนี่ยดูตัวเลขผู้ติดเชื้อ ในขอบเขตที่ออกไปตรวจ ในเขตจังหวัดสมุทรสาครแล้วก็รอบๆรวมทั้งที่อื่นด้วยแล้วก็รายงานผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมเนี่ยมันมีแนวโน้มไปทางไหน
ค่ะ อืม
ถ้ามันมีแนวโน้มไปในลักษณะที่ ไม่สามารถบริหารจัดการได้เนี่ย อันนี้ก็ต้องบอกว่า คงหลีกเลี่ยงที่จะมีการดำเนินการขั้นเด็ดขาดที่เราเรียกว่าล็อกดาวน์เนี่ยยากนะที่จริงในต่างประเทศเนี่ยสถานการณ์จะเป็นอย่างนี้ด้วยซ้ำไป
ค่ะ
ล็อกดาวน์ ลดกิจกรรมในระบบเศรษฐกิจ ธุรกิจบางอย่างต้องถูกปิดต้องเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม
ค่ะ
แล้วก็มาดูว่าผู้ติดเชื้อเนี่ยมันไปขนาดไหนถ้ามันไปในขนาดไหนไปในขณะที่โรงพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ยัง handle ได้ยังสามารถบริหารจัดการได้ก็แบบหนึ่ง
อืม
อีกแบบหนึ่งคือว่า เลยขอบเขตที่เขาจะบริหารจัดการได้
ค่ะ
ในหลายประเทศในยุโรปอังกฤษอย่างนี้ก็พูดง่ายๆว่าถ้าเป็นแล้วคุณดูแลตัวเองแล้วเพราะว่าโรงพยาบาลไม่มีที่ให้นอน
ค่ะ ถูกต้องและ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่านะ ยังไงยังไงอย่าให้ไปถึงจุดนั้น
ค่ะและจุดที่สะท้อนในภาพรวมได้อย่างดี
คือเรารู้ว่าเขาจะบริหารจัดการได้เนี่ย คนป่วยติดเชื้อใหม่ที่ต้องเข้าโรงพยาบาลเนี่ยต้องไม่เกินวันละ200 คน
อืม